สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนก็อยู่กับช่อง Fahx To Meet You นะคะ ตอนนี้ก็คือนี่ค่ะ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็คือกำลังจะไปสยาม เพื่อนมันรออยู่ที่ BTS ก็คือแบบ ออกสายมาก เยี่ยมนี่ตอนนี้ก็คือกำลังจะออกจากบ้านแล้วนะคะทุกคนไปเจอกันที่ BTS เลยก็ได้ ทุกคนก็คือนี่เราเอาใส่หูฟังมาดีกว่า มันจะได้ยินเสียงชัดขึ้น ก็คือเราถึงอยู่ตรง BTS แล้ว BTS วุฒากาศลิ้นพัน เนี่ยอยู่คนเดียวนะคะ ก็คือเพื่อนยังไม่ถึงเลย สรุปเรามาสายหรือว่ามันมาสายกันแน่วะ <laughs> เดี๋ยวว่าตอนมันถึงละ รอมันก่อน
A few minutes later.
ทุกคนมาแล้วนางตัวแสบ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สยามแล้วนะคะทุกคน นี่ ตอนนี้เราก็กำลังเดินเดินอยู่ ดูของอะไรพวกนี้กำลังดูเสื้อผ้านะคะทุกคน เดินช็อปไปเรื่อยๆ
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็หาคอนแทคเลนส์นะคะทุกคน
เจอคอนแทคเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ค่ะทุกคนซื้อมาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็คือกำลังจะ ไปถ่ายรูปนะคะ
A few minutes later.
ค่ะกำลังจะไปกินข้าว
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปทานข้าวที่ MBK นะคะ ไปดูกันมีอะไรกินบ้าง
ทุกคนก็คือตอนนี้เราตามหาร้านด้วยครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้เจอเลยร้านอ่ะ ไม่มีอะไรเลยน่ากิน
จริงๆมันมีอะไรกินค่ะแต่อีเนี่ยมันเรื่องมาก
ไม่อร่อยอ่ะ
อ๋อ
ราเมงก็ไม่ค่อยชอบ เหนื่อย เฮ้ยยังแอคได้อยู่เว้ยสวย นี่ก็คือเราใส่รองเท้าแบบนี้ไงมันเป็นส้นสูงอะทุกคน
ไปเถอะ ไปเถอะ
เกลียด
เร็ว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 
โอ๊ยปวดขา ปวดขามาก
เพื่อของกิน ไม่ใส่แล้ว
ไม่ขี้เกียจเลยนะก็เดินได้อยู่
ไม่ขี้เกียจแล้วเออเดินได้ ไปค่ะต่อค่ะยาค่ะ
จะให้เลือกระหว่างไปฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ไปฝั่งไหน
ไปตรงไปข้างหน้า
เอ้ยขี้เกียจเดินนะ ทุกคนก็คือเราเดินมาเกือบชั่วโมงแล้วเลยไม่ต้องครึ่งชั่วโมงแล้วประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงได้แล้วอะ เดินตั้งแต่บ่าย 3อะตอนนี้6 โมงแล้ว ยังไม่ได้ข้าวกินเลย
ใช่ค่ะตั้งแต่บ่ายสองอะสาว
เดิ นช็อปอยู่อะ
แต่ต้องข้ามสะพานอะมึง
โอ้ยเหนื่อยอะข้ามทางอีกแล้วเหรอ นิดนึงพักก่อน
ไม่เหนื่อยเลยค่ะนั่งพัก10 กว่ารอบแล้วค่ะสาวข้าวยังไม่มีจะกินแล้วนะ
เฮ้ยเดินได้
อ่ะเดินต่อเอ้า
พอ เอาที่สบายใจอะ เหนื่อยอะ เฮ้ยมีจริงร้านอาหารเต็มเลย เฮ้ย
คาบูชิมึงโอ้โห
ได้กินแน่ๆชั้นนี้ได้กินแน่ๆ
ได้ร้านแล้ว
ป้าเข้าเลย เฮ้ยได้แล้วได้สักที ได้ร้านสักทีนะคะทุกคน เนื่องจากหามานาน ได้ร้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือแบตเหลือ 8% ฟ้าน่าจะไม่ได้ถ่ายตอนกินแต่ว่าจะถ่ายเป็นอาหารให้ดูเนาะ ว่ากินอะไร ทุกคนตอนนี้เราย้ายที่นั่งมันเจอสายชาร์จแบตแล้วไงนี่เดี๋ยวให้ดู
นี่ถ่ายทุกสถานการณ์
<laughs> นี่นะคะทุกคนน่าทานมากนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะกินข้าวเสร็จเรียบร้อย เรารู้นะว่าเธอมองผู้ชายเมื่อกี้นี้
ไม่ค่ะไม่มี
อ๋อ เมื่อกี้ก็ถ่ายไม่ทันอะเนาะ มีการสะกิดตานิดนึงแต่แฟนเราหล่อที่สุด
ค่ะ
กำลังกลับบ้านตอนนี้หาทางออกอยู่ ได้เลยอีกแล้วได้เลยอีกแล้ว
A few minutes later.
นี่นะคะทุกคนเรากำลังกลับ
ฟ้ากลับถึงบ้านแล้วนะ กลับมาก็แบตหมดไม่ได้อัดตอนจบคลิป งั้นใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระทืบให้ถึง 1,000 ผู้ติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นยังไงรอชมนะคะ